เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตข่าวจากธกส ธกสประกาศแล้วนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวสวนชาวไร่ หรือแม้แต่ประชาชนทั่วไปต้องดูคลิปนี้ให้จบนะคะ กับวงเงิน ห้าหมื่น บาทขึ้นไปคืออะไร จะเกี่ยวข้องกับเรามากน้อยแค่ไหนมาอัปเดตกันนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ โดยธกสได้แจ้งอัปเดตนะคะ ให้ทุกคนที่เกี่ยวข้อง พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวสวนชาวไร่ประชาชนทั่วไป เตรียมพร้อมสู่การเงินแบบดิจิทัลที่ปลอดภัยนะคะ ด้วยการสแกนใบหน้าเมื่อโอนเงิน หรือปรับวงเงินผ่าน A Mobile Plus โดยการนำบัตรประจำตัวประชาชนและสมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์มือถือนะคะ ไปลงทะเบียน อี เค วาย ซี และสมัครใช้บริการ A Mobile Plus ที่ธกสทุกสาขาใกล้บ้านท่านนะคะ เป็นการอัปเดตข้อมูลและสแกนใบหน้าไว้เพื่อความปลอดภัยตามมาตรการธนาคารแห่งประเทศไทย ด้วยการสแกนใบหน้ายืนยันตัวตนในการปรับเพิ่มวงเงินทำรายการตั้งแต่วงเงิน ห้าหมื่น บาทขึ้นไปต่อรายการ หรือโอนเงินเกิน สองแสน บาทต่อวันนะคะ โดยเริ่มสแกนยืนยันตัวตนแล้วนะคะ ตั้งแต่พฤษภาคม สแกนใบหน้ายืนยันตัวตนในการโอนเงินไปยังบุคคลอื่น ตั้งแต่ ห้าหมื่น บาทขึ้นไปต่อรายการ หรือการโอนเงินเกิน สองแสน บาทต่อวัน เริ่มตั้งแต่มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และใครที่ยังไม่มี A Mobile Plus ติดเครื่องนะคะ สามารถโหลดได้แล้ววันนี้ทั้งระบบ iOS และ Android และติดตามข่าวสารเพิ่มเติมของธกส ได้ที่ Facebook ธกส บี เอ ซี Thailand Instagram ไลน์ TikTok ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บี เอ เอ ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และที่ call center โทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า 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 ศูนย์ ห้า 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 นะคะ